กรามสวยปลอดภัยไว้ใจเลอลักษณ์ค่ะ ชื่อเพชรชลีพิบูลกิจเจริญ ชื่อเล่นชื่อแอมค่ะ วันนี้มาตัดกรามค่ะ คือกรามตรงเนี้ยค่ะเป็นเหลี่ยมอะค่ะ แล้วก็ดูรีวิวแล้วที่นี่เขาตัดได้เยอะแล้วก็ยาวด้วยอะค่ะ ตัดสินใจทำที่นี่ดีที่สุดอะเพราะว่ามีชื่อเสียงในการทำศัลยกรรม มั่นใจในโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ มีมาตรฐาน เชื่อมั่นในฝีมือคุณหมอค่ะ
Okay.
ฝากติดตามด้วยนะคะว่าน่าจะออกมาเรียวแค่ไหนค่ะ วันนี้มาตรวจตัดกรามครบ 3 เดือนค่ะ หน้านี่กระชับขึ้นแล้วค่ะ ก็คือรอยบวมอะไรหายหมดทุกอย่าง เพื่อนทักเยอะเลยว่าหน้าเรียวเล็กลง หน้าเรียวขึ้นมั่นใจขึ้นค่ะกรามที่เป็นเหลี่ยมอยู่ก็ไม่มีละ ก็ทานอาหารได้ปกติ ตัดสินใจไม่ผิดเลยค่ะ ที่มาทำที่นี่ค่ะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลตอนผ่าตัดตื่นมาแล้วสวยเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ มาทำเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ กรามสวยปลอดภัยไว้ใจเลอลักษณ์ค่ะ